สวัสดีครับอยู่กับช่องรถซิ่งตามงบนะครับผมนี่นะฮะวันนี้เราอยู่กับนี่นะครับผมเจ้า 2020 นะครับผมนี่ฮะวันนี้เราจะมารีวิวนี่นะครับผม ตัวนี้นะครับ กล่องคันเร่งนะครับผม MCU max ตัวล่าสุดนะครับผมตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ คันเร่งไฟฟ้า 24 ระดับนะครับผมนี่นะฮะมี eco นะครับผมป้องกันลื่นนะครับผมลดมลพิษนะฮะเดินหอบแล้วก็ ล็อกรอบนี่นะครับเครื่องยนต์นะครับผมแล้วก็กันขโมยนะครับผมนี่นะครับก็คือตามนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะ นี่หน้าตากล่องมันก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับก็คือ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังมานะครับผม นี่นะครับผมเราติดตั้งเรียบร้อยกับเจ้า 2020 คันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับผมว่ามันใช้งานยังไงแล้วก็มีอะไรกันบ้างนะครับผมโอเคครับผม โอเคนี่นะครับผมเราได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับก็คือการติดตั้งก็จะมีง่ายๆนะครับผมก็คือ มันจะมีกล่องนะครับผมแล้วก็ถอดปลั๊กเดิมมาเร่งแล้วก็ต่อได้เลยครับผมต่อเข้ากล่องนะครับต่อเข้ากล่องแล้วก็ ลากขึ้นมานะครับผม ก็คือแล้วแต่นะครับผมถ้าใครจะไว้ตรงประมาณนี้ ไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับผมแล้วเราก็คือลากมาคือปลั๊กง่ายๆครับผมก็คือติดตั้งเองได้นะครับไอตัวนี้นะครับ เนี่ยแต่ว่าอันนี้คือลากมาไว้ตรงนี้นะครับผมนี่นะก็คือได้สวยๆนะครับผมนี่นะเดี๋ยวเรามาทำการติดเครื่องกันนะครับผม ตัวนี้24ระดับนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ มันจะดูยากนิดนึงนะครับผมนี่นะครับอันนี้คือผมตั้งไว้ที่24เลยนะ24ระดับก็คือ24ระดับไปเลยนะฮะ พอคันเร่ง เร็วนิดนึงครับก็คันนี้ไม่ได้มี remap หรือว่าใส่กล่องมานะก็คือรถเดิมๆ standard นะครับ ใส่แค่ท่อใบหนึ่งนะครับผมแล้วก็คันเร่ง1ตัวนะครับนี่ก็คือเข้ามาถึงก็คือตัวนี้ก็คือมันจะมีแค่2ปุ่มนะครับในการปรับนะครับนี่นะครับ1ก็คือตัว up นะครับแล้วก็ตัวที่2ก็คือเมนูนะครับผม เนี่ยถ้าเรากดทีหนึ่งนะครับผม นะครับ อันนี้ผมค้างไว้ที่ตัวอื่นนะครับ นี่ตัวก็คือถ้ากดทีแรกมันก็จะเป็นตัว นี่นะครับผมนี่นะครับไอ้นี่มันคือ24ที่ผมตั้งค่าไว้นะครับที่เซตไว้นะ นี่คือกดทีนึงคือนี่คือเมื่อกี้อยู่ที่ตัวเดี๋ยวผมไล่ใหม่นะครับ คือตัว F นะครับผมนี่ตัว F ตัว F ก็คือปรับ24ระดับนี่นะครับผมแล้วถ้าผมกดตัว up up ก็คือมา0นะครับตัว A A A I นี่ก็คือตัว โอเคเนี่ยคือกดทีมันถ้าเหมือนเราเซตใหม่ก็คือมันจะอยู่ ในเมนูตัวเดียวตัว F นะพอเรากดทีเราจะปรับมันจะขึ้นมาตัว A นะครับผมก็คือตัวตั้งค่าอัจฉริยะนะครับผมมันจะคำนวณตามที่เราขับนะครับ นี่นะก็คือตัวนี้ก็คือ มันคำนวณเราขับช้าขับเร็วมันจะคำนวณอัตโนมัตินี่นะครับผมตัวนี้แต่ว่าคือนี้ที่ขับอยู่ก็คือ ตั้งไว้24เลยครับก็คือตามแรงๆไปเลยนะครับผมก็คือมันถามว่ามันแรงไหมจากเดิม ก็ได้คันเร่งที่เร็วขึ้นนะครับ มันก็ไม่ได้ว่าจะเพิ่มแรงม้าแรงอะไรมากมายนะก็ได้ขับสนุกจากที่เราต้องเหยียบเข้าไปลึกๆก็เราไม่ต้อง ไม่ต้องไปเหยียบเยอะนะครับมันก็คันเร่งมันก็จะติดตีนไวนิดนึงนะครับผมได้ท่อใบหนึ่งก็ถือว่าวิ่งพอสมควรนะครับแล้วต่อไปนะไอ้คือนั่นคือโหมด F นะครับมันจะ A ก็คืออยู่ในโหมดเดียวนะต่อไปนะครับ E นะครับผม โหมด E นะครับ โอเคนะครับนี่เราไปที่ E นะครับ E คือหมายถึงโหมด Eco นะครับผมเดี๋ยวนะกล้องไม่ค่อยซูมนะครับ E คือหมายถึง Eco นะครับเดี๋ยวนะครับผมกดชอบข้ามนะครับ ข้ามอีกแล้วครับ E คือโหมด Eco นะถ้ากด Up ก็คือนี่นะครับผมมันก็มี1 2ก็คือตัวกันลื่นนะครับ นี่นะครับก็คือกันลื่นกันลื่นก็คือแบบพวกตัดรอบนะครับตัดกำลังเครื่องยนต์นะผมเหมือนบางทีเนี่ยครับแค่ฝนตกๆประมาณนี้นะครับก็คือมันก็ตามนี้เลยครับผมก็ แต่ก็ส่วนมากผมว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับก็คือเรา สายวัยรุ่นที่ติดมาก็คือต้องการ ต่อไปโหมด H นะครับผม H นี่คือตัว เดินหอบนะครับผมนี่มี14ระดับนะครับก็คือเดินหอบแบบแล้วแต่นะผมเดินเบาเนี่ยถ้าคือเรากดนี่คือเมนูเราก็อัพไปเลยนะฮะ มันก็เริ่มตั้งแต่0นะผมเนี่ย แล้วแต่นะผมว่าเราจะเอา ระดับไหนหอบประมาณไหนนะครับผมนี่นะครับ ก็แล้วแต่นะครับผม นี่นะครับ อันนั้นก็ สำหรับคนที่ชอบนะผม แต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรเยอะก็มันก็เสียงมันก็ตามสเต็ปท่อนะครับ นี่นะครับต่อไปครับผม P นะผม P นี่คือตัว กันขโมยนะครับผมนี่นะฮะตัวกันขโมยอันนี้ผมก็ไม่ได้ศึกษาอย่างดีนะฮะ ว่ามัน เป็นยังไงนะครับผมส่วนมากก็ไม่ได้ใช้นะฮะก็ระบบล็อกก็ทั่วไปก็ ถือว่าดีพอสมควรนะผม เนี่ยแล้วก็ย้อนกลับมาตัว F เหมือนเดิมนะก็คือคันเร่งนะครับผมนี่ผมตั้งไว้แต่ปกติก็ผมขับอยู่ที่24เลยนะครับ นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็ ความรู้สึกหลังจากที่เรา ใช้กันเจ้าตัวนี้นะครับผมนี่นะ MCU max นะครับผม ก็ ดีในระดับหนึ่งนะครับผมราคานะครับก็ 1,990 นะครับผมก็สำหรับใครที่เพิ่งอยากลองเล่นก็ได้นะครับผมราคาก็ไม่ถือว่าแรงมากนะนี่นะก็ตามนี้นะผมแล้วก็ลองศึกษาดูนะผมก็ไม่ได้ละเอียดพอสมควรนะผมนี่ก็หลังจากที่ได้ใช้มานะครับ ก็ ระดับหนึ่งนะครับผม เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับอันนี้ไม่ได้จ่ายนะผมนี่คือผมใช้เองนะครับแล้วก็มารีวิวกันให้ดูนะผมเพื่อนๆเผื่อท่านใดจะไป ติดตั้งเจ้าตัวนี้นะครับผม แล้วแต่นะครับผมก็มันก็มีหลายค่ายนะครับแต่ถ้าเริ่มต้นอยากได้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็ตามนี้นะผมก็ที่ผมอธิบายไปนะฮะเสียงท่อก็ อาจจะดังเล่าๆนิดนึงครับผมเพราะว่ามันคันเร่งมันไวขึ้นนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยครับผมก็ท่านใดไม่สนใจเรื่องอะไรก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับก็อันนี้จากการใช้จริงนะครับไม่ได้ว่าจากทางร้านหรืออะไรนะครับจากที่เราได้ไปติดตั้งมานะครับก็การติดตั้งก็ผมอย่างที่บอกไปนะครับผมก็ไม่ยากครับติดตั้งเองนะครับผมแล้วก็ลองเล่นดูนะฮะ search ดูใน Google วิธีการใช้อะไรก็ได้นะครับผมโอเคนะครับ ผ่านไปครับผม นี่ครับ ตอนนี้ขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับ